โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง50ปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
เดินตะพาน สีรุ้ง
มันไม่มั่นคงนะครับเนี่ย
มันลงเคร่งคงเคร่งเนี่ย ตะเวนส่องตา ตะเวนส่องตา ห่อข้าวแล้วกินไปทั้งผักเลยทั้งใบจานเลย สาธุ
ไป พาหลวงปู่มาดูสวนพวกเราสิ
สาธุ
เร็ว
ชาวสวนเรา
อันนี้สวนใคร
โอ้โหเด็ก
ไม่ของใครใครดูแล ใครดูแล แล้วพวกเราใครดูแล ปลูกมากี่เดือนแล้วแสนเสมอ
ฝั่งล้วน
ปลูกตั้งแต่เดือน มกราคมพฤศจิกา
เฮ้ยระวังมีดระวังมีดระวังมีดมีดนะมีดมือ
เดี๋ยวมันเฉือนเอาคางนะ
เออ
เดี๋ยวมันเฉือนเอาคาง
ใช่นะคะ โอ้จะครบปีแล้วเนาะ
โอ้ ปีนี้ดีน้ำไม่ท่วม
รดน้ำวันละกี่ครั้ง บางวันก็รดบางวันก็ไม่รดค่ะ
แต่
ไม่ใช่วันละครั้งก็ไม่ถึงงั้น
แต่ฝนตกเหรอ โอ้ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว
รดแต่ฟันฝนไม่ตก ฝนตกไม่รด นี่ไงนี่มีตำนิน
อันนี้ตำนิน
ตำนินตำนิน
สูงเท่าไหร่เนี่ย
นี่ผัก
ตำดำตำลิงแหนบัวไม่มาเดินเหรอ
สูงเท่าไหร่น่ะอเล็ก
ก็น้ำลงก็ดึงตรงนี้สิ
น้ำลงหรือน้ำขึ้น
น้ำขึ้นก็ดึงตรงนี้
มันตกมันเกยตื้นอยู่เนี่ย ลง
น่าสูบน้ำใหญ่เลยไอ้เรือ ถ้างั้นจมไปนานแล้ว
<laughs> โอ้ยเว้ยเสียท่าเว้ย
โอ้มันรู
ตรงนี้เหมือนในท่าไง
ถ้ามีไฟฟ้านี่เสร็จมากองดองละ
อยู่เหมือนในท่าไง
จมลงไปมันก็อยู่ในพื้นตรงนี้แหละไม่ได้นั่นอะไรหรอก แต่น้ำมันไปขังข้างใน
เดี๋ยวน้ำลงเอาลง
เขาก็เลยเอาลงไม่เขาก็ออก
ต้องระวัง
นั่นแหละเขาก็ต้องเอาน้ำออกไงถึงจะลอยขึ้นไปได้แล้วก็ถึงจะดึงลงไปได้ถ้าไม่เอาน้ำออกมันก็จมลงไปครูดพื้น
นี่ลมพัดเดี๋ยวจะโดนเสาไฟนั่นน่ะ
เอ๊ะมันมีฐานอยู่หรือเปล่า
นางงานมันเลื่อนได้นะ มันเลื่อนได้
แล้วมันมีฐานอยู่ไหม มันอยู่บนฐานหรือเปล่า
ไม่อันนี้มันเรือลอย
ไม่มันลอยดูนะไงนะมันเลื่อนไปดูมายังไงนะลอยอยู่นะ
เดิมทีมันอยู่บนฐาน
อยู่ในน้ำ
ไม่ อยู่ในน้ำลำนี้มันขึ้นมาตอนน้ำขึ้นนี่แหละ ไม่เคยบอกอยู่ทางนี้ ลำไหนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะเขากู้มาแล้วมัน
อ๋อแล้วมันมาทางล่างมาทางนี้เหรอ อ๋อตายที่น้ำท่วม
ตายไปแล้ว สองสามหลายต้นเลยนั่นนะฮะ
แน่นอนไปเจอน้ำท่วมขนาดนี้มันอยู่รอดไง
ทำไมไม่
เนี่ยข้างโคกแล้วเนี่ยน้ำลงแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละแก
ตอนนี้น่าจะดัดออกไปให้มันพัดไปกับน้ำนะเนี่ย
เสร็ จ
ไม่เขาจะไปทำปุ๋ย
เอาไปทำปุ๋ยอ๋อเก็บไว้
เป็นปุ๋ยเลยนะเสร็จเป็นปุ๋ยเลย
โอ้ยตอนนั้นมันมีเยอะเนี่ยเรากลัวมันตอนนี้มันไม่มีเราก็
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่เดี๋ยวเข้า
เนี่ยเป็นปุ๋ยสบายเลยนี่ลงน้ำลงก็เป็นปุ๋ยเลยน้ำมันซัดเข้ามาไงมันก็
มัน น้ำไหลเข้ามาด้วย
ตอนนั้นน่ะเราไม่อยากได้เรารีบจะเอาออกนะ
ต้องอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้รู้แล้ว
ตอนนี้
ว่า <laughs> ประโยชน์
เนี่ยมันเสร็จเราเลยเนี่ยเป็นปุ๋ยหมดน้ำมันซัดเข้ามาไง เราก็ได้เลยนี่แห้งลงไปก็เสร็จเราเป็นปุ๋ยเราสบาย นี่บันไดด้วยนะ
ขึ้นอีกทางขึ้นทางให้ลาวอ่ะ
บันได บันได เอ๊ะไปเที่ยวเกาะดีกว่าปะ ไปเที่ยวเกาะ ไม่มีหรอก
แตนไปเกาะสิเดี๋ยวจะไป
ระวังแตนนะ
อ้าวคนก่อนคนไปก่อนอะโดนก่อน
<laughs>
เลย
โอ้ต้นเต้นต้นเต้นเลย
มันเขย่ารังมันก็บินออกมา
มันต้นเต้นต้นเต้นเลยเนี่ย
คนไปก่อนอะโดนก่อนแน่นอนเลยอะ
แกว่งไปแกว่งมา
แล้วให้
ที่ฝึกนางงามเนาะ ให้นางงามจะเดินสวยๆต้องมาเดินสะพานนี้ แกว่งไปแกว่งมาดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอ้โหสะพานสีม่วง <laughs> โอ้รกดีรกดี
โอ้ยนี่ใครมา
รกดี
มาดูแลนะเนี่ย
โอ้โห รกดี มีเจ้าเห่าเจ้าเหลือม โอ้โห นี่ ถอดแม่ก็ยัง มีหุ้มมันอีก โอ้โหต้นแหนี่มันต้นบักใหญ่เลยนะเนี่ย ต้นสเตอร์ต้นแหน เม็ดมันลูกมันเม็ดมันเป็นดวงใจเป็นลูกหัวใจนะ โอ้ยนั่งสละให้แน่
ท่าน
มีใบโพด้วย
กำลัง present
เขาเป็นนั่งเขานั่งทางโน้นนี่มันไม่ใช่ที่นั่งนะหน่อย โอ้ เป็นนั่งที่ไม่ใช่ที่ของเขา
มีใบโพ
สราริมห้วย
มีรังนก
นี่สราริมห้วย เรามีที่พักผ่อนมีที่เล่นและที่นั่งที่เล่นที่อะไรเยอะนะที่เนี่ย อะไรก็มีโอ้สบาย แล้ว ถ้าไม่ทำไว้ให้ที่ในเมืองในกรุงนะ ทำไว้ให้มันก็ไม่มีเวลามาทำเพราะพวกนี้พวกมาหอบแดด มันไม่มีเวลาว่างหรอกไม่เหมือนพวกเรา พวกเราเวลาว่างข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องมีเศษเห็ดมีเก็บ ป่วยเจ็บมีคนช่วยรักษาขี่ม้ามีคนช่วยกวาดผ้าขาดมีคนช่วยชุน โอ้โห
งานก็ต้องมีอะไร ลูกตาล ไม่มีคนช่วยเก็บ
เนี่ยมันเจาะเลยต้นตาลกำลังใหญ่
หน่อไม้
อีกสัก 5 ปี 10 ปีเนี่ยโอ้โหมันจะเก็บกันยังไงหวัดไหวเนี่ยต้นลูกตาล
ไม้ หน่อไม้
หน่อไม้กับลูกตาลต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเก็บกันยังไงหวัดไหว
หน่อยก็ต้องมา
เก็บกันทั้งวันก็ไม่ทัน
ดอกมะยราบ
มันขึ้นเร็วนะหน่อไม้เนี่ยปุ๊บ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 เก็บทั้งวันเก็บไปหมดได้มากลับมาที่นี่เอามันขึ้นหน่อไม้แล้ว เป็นได้สโนมันยังไม่ขึ้นเลย อะไรขึ้นมามันก็สู้ไม่ได้มันอะไรมันขึ้นมาคลุมก่อนก็เสร็จมัน ก็สู้ไม่ได้ถ้ามันขึ้นก่อนก็เสร็จเหมือนกันสโนเสนออะไรก็ขึ้นไม่ได้
แข็งมากรถเนี่ย
มีตังค์นะเนี่ย
เชือกกันเลย
นี่เม็ดมัน
เราจะเดินโดยที่เดินโดยไม่ต้องไปจับสลิงจะไหวไหมไปรอดไหม จะรอดไหม
ต้องเดินเส้นกลาง
เดินเส้นกลางมันจะไม่โยก
ดูจะรอดไหมโอ้โห มันทำไมมันแกว่งจังเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้ โอ้ มันเยอะคนมันก็ได้อย่างเยอะต่างคนต่างคนละปุกคนละปิ๊ก มันก็เลยโอ้โหไม่ได้เลย
มาอีกแล้วลูกมาอีก บอกไม่บอกลูกโปโป
แล้วท่านคะลองดูรูป
ฮะ
ว่าเขียนรูปไว้ข้างไทยชิง
ฮะ
รูปที่ว่าจะไว้สตูดิโอใหม่
ไหน
เอาไว้ข้างไทยชิง
รูปอะไร โอ้
ป่าโม
มาแอบอยู่นี่เหรอ
ค่ะบอกว่าเขียนว่า
โอ้บักฮุงเว้ย
ป่ากล้วยกับบอกพุ่งสวยเลย
ไหน
บักฮุงมันไม่เหมือนบักฮุงเลยนะมันเหมือนมันขนุนน่ะ
เนี่ยอันบักมี่อันนั้นบักมี่
ขนุนน่ะ
สวยดีค่ะ
บักฮุงอยู่พุ่นบักฮุง บักฮุงก็ไม่ถูกมันต้องเยอะกว่านั้น มันน้อยไป
มีไอ้แคปคอด้วย
มันเป็นแค่คอ
โอ้โหกล้วยนี่สูงจังไง
นับไม่ไหวเลย
โอ้โห
ไม่ไหว
เริ่มเหลืองแล้ว
เฮ้ย ไอ้หวีหนึ่งมันเยอะเกินไป หวีแบบกลมอย่างนี้ไม่มีมันต้องเป็นเหลื่อมๆกัน
แล้ว ถ้าอย่างนี้มันต้องมีไม้ค้ำด้วย นี่ได้ตรงนี้
แล้วต้นมันแข็งแรงนะ แล้วดูโลโก้หม่องเนี่ยน่ารักมากเลย
มันเข้าอย่างนั้นมาจากไหนอ่ะ
น่ารัก
ตัวหอหีบนั่นน่ะ
ครับ
ม่อง
ไอ้ข้างนอกน่ะหอหีบ
อ่านไปอ่านมาเป็นม่องเลยม่องเท่ง
เหมือนใน
มีรูปยิ้มเนี่ย
สแตมป์
แอม
โอ้นกมันก็ดูแปลกๆอยู่เนาะ
มีลูกนก
สวยดีค่ะจะเป็นฉาก
อ๋อนี่ฉากเหรอโอ้โห
อีกฝั่งนึงพระราชนิเทศ
คุณนิยมจีน แผ่นดินพุทธ เดือนนี้
มะละกอน้อยไปนะคะ
น้อยไปมะละกอมัน
เอาเขาก็เอา ตัวอย่างเท่านั้นเองถ้าจะมาอย่างนี้มันไม่ได้โชว์ไฟท้องฟ้าไงเขาก็เอาไว้ข้าง
อ๋อนี่เบาเขาได้เป็นผ้าใบ
ๆนะ
เป็นผ้าใบ เบา
นี่มันเหมือนช่องหน้าต่าง
อันนี้ปรับได้เลย
หน้าต่างมองลงไป
ที่โลโก้ก็สวย
ใช่นั่นพิลึกพิลั่นมันก็ คนที่พิลั่นเขาพิลึกเลยนี่มันไม่พิลึกพิลั่นเลยนี่มันกระจอกจังเลย ต้นนี้มันกระจอกจังเลยพิลึกพิลั่นเขาโอ้โหสง่ากว่านี้เยอะ อันนี้มันไม่สง่าเลย อย่างกับต้นไม้โอ้โหอ่อนแอจะตายวันตายพรุ่ง
อะไรกันมา ไป ตามมติที่ประชุมให้ไปพบคนนั้นคนนี้ 4 คน 5 คน ราชการ เห็นได้มองมาเขียนทุกวันเลยฮะ สวยมากครับ ช่วงเช้าๆนะเขาจะมาครับ
เนี่ยแม้แต่ไอ้แต้มแต้มแต้มมันนี่ก็เมื่อยแล้วเนี่ยโอ้โห กว่าจะครบ แต้ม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 เนี่ย
ท่านมีอะไรแน่ไหมคะนอกจากพิลึกพิลั่น
อ๋อ ไอ้นี่ก็ยังเป็นกระจอกไปน้อยเนี่ย
มันอยู่ไกลครับมันไกลไกลตา
ไอ้นี่ก็น่าพิลึกพิลั่นก็มันยังไงมันเหมือน
ฉากเนี่ยมันไกลๆฮะ เพราะว่าสัตว์ได้มีชีวิตชีวา
โสเลด้วยนะคะ
นี่ต้นไม้แค่นี้ถ้าแมงกะเบี้ยเนี่ยตัวขนาดนี้เนี่ยแสดงเป็นแมงกะเบี้ยยักษ์
ท่านเห็นโสเลไหมคะ
ดู proportion ก็มาดูที่เนี่ย เนี่ย แมงกะเบี้ยยักษ์นะเนี่ย
Idealistic
มีโสเลด้วย
โตเล
สงสัยว่าใครมา
โตเลในธรรมศาสตร์
ได้ยินนึกว่าไว้บีบขอทางรถ
ไว้ ว่าครูเดินผ่านนะบีบแต่
ตื่นกันหมดเลยเรื่องนอนอยู่ผ่านมา
โอ้ต้องก้าวยาวหน่อยครับซ้าย
อ้าวข้ามทะเลแล้ว ปึ๊บ โอ้ยไม่เห็นจะยกขึ้นไปที่ไหนอยู่ที่เก่ามันเนี่ย นะ
ไหม ค่อยขึ้นครับ ค่อยขึ้นนะ ค่อยขึ้น เอาวันละเซนนะ อ๋อมันจริงใช่ขึ้นไปขึ้นไปลงอาจจะมา ซ้ายขวาขึ้นได้สักเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันไม่สังเกต
50 เซนได้
50 เซน50 เซนละโอ้ครึ่งเมตรแล้ว
เพราะว่าเอาหมอนนั้นใส่แล้วนี่หมอนแต่ก่อนไม่มีหมอน
หมอนเหล็กนะ
เพิ่งจะได้50 เซนนะบอกเมตร
เซน
ฝั่งโน้นนะ
วันละ50
กี่วันคะท่าน50 เซนนี่กี่วันคะ
หลังคายัง
กี่วันคะ50 เซนนะคะ
2 วัน 3 วัน
3 วัน50
กาทนมาลุยก่อน ค่อยไปเรื่อย
ตรงนี้มันข้างล่างมันใช่หลังคามันรั่วน้ำขังมันนิ่ม
นิ่มเลยตรงนี้
ต้องโกยเราต้องโกยนี่ออกแล้วเอาแผ่นเหล็กเข้าไปครับ จะตั้งถึงจะตั้งแมลงได้ มันรั่วท่านฝนตกมานี่เมื่อกี้นี่นิ่มลง
จากหลังคา
ทีบลง ต้องเอาตรงนี้ให้แข็งก่อน
เอาเหล็ก
ไม่เป็นไรตรง
เอาแผ่นเหล็กขึ้นไปรอวาง
ไม่เป็นไรต้องโกยออกแล้วแผ่นเหล็กเข้าไป วางอะไร
แล้วมีแผ่นเหล็กมีอะไร
นี่นู่นน่ะเยอะๆหนุ่มเต็มเลยแผ่นเหล็ก
ที่หลังคามันรั่ว
ตรงนี้นิ่มด้วย
ข้างล่างมีแต่น้ำ
เดี๋ยวพายุจะมาอีกนะ
พายุจะมาอีก
นี่ก็มาแล้วนี่
มาแล้ววันนี้26แล้วนี่
เราก็ เขาพายุมาแล้วก็ดันพาแย่ก็ สู้เลยที่ กลัวอะไรก็พายุเรามีพา
ทีขึ้นฝั่งนี้ทีขึ้นฝั่งนู้นทีขึ้นฝั่งนี้ที
เรามีพาแย่กันสู้เลย
ย้ายไปย้ายมา
เดี๋ยวเอวหักนะ
แล้วกะว่าต้องยกสูงขนาดไหน
ประมาณนั้น
เมตรเดียว ก็เลยครึ่งนึง
ช่วง
ให้ตีพื้นได้
ให้มันแบบว่าทำงานได้ ตีกระดานพื้นได้เข้าไป
อ๋อมุดเข้าไปทำงานได้
ให้ทำงานได้ก่อน พอได้เต็มที่เราค่อย จัดเต็มที่เลยตอนนี้พอมันครบเรา
พอมันแข็งมันไม่ได้ใส่เข้าไป
เข้าไปเต็มที่ไม้
ใส่มันจะแข็ง
เราซัดเต็มที่ได้นะตอนนี้ต้อง
อย่างนี้
ล่อมก่อนเพื่อที่จะให้ คือเราต้องไล่ไม้กระดานท้องเรือออกมาถึงหาวงไม้ได้ ต้องมุดเข้าไปใต้ท้องเรือให้ได้ก่อนตอนนี้
ยกเพื่อทำงาน ยังไม่ได้ยกเพื่อ
ไม่ได้ยก
ไม่ได้ยกเพื่อ
ตั้งฐาน
ยกเพื่อให้ทำงานได้
อ๋องั้นก็
คือก็ประมาณเนี้ยไม่ต้องสูงเกินไปจะตีตะปูตีค้อนจับค้อนได้ถนัดไงนะถ้าสูงไปมันก็ไม่ได้นะคนยืนเนี่ยช่วงจังหวะ
ถ้าทำเสร็จก็ต้องเอาลงมาอีกเนี่ยหรอ
ไม่ต้องครับก็
เอาขึ้นรอไปเลย
ถ้าทำฐานเข้าไป
เนี่ยทำฐาน
ค่อยว่ากันเรื่องยาฐานปูนฐานอะไร
ทำฐานที่นี่เทเสาเทคาน
คือตอนเนี้ยคานปูนเนี่ยมันตอนแรกเราทำเนี่ยเรายังไม่รู้ยังไม่ถูกสูตรยังไม่ครบเลยนะแล้วเรือมันวิ่งมาข้างนี้มาก
ของเก่าฐานคานเก่า
มันแบบมันไม่เต็มนะ
ดีแล้วยกจะได้รู้ไงว่าจะต้องยังไงบ้างเนาะ
แล้วขออภัยนะครับทางข้างนู้นเป็นหัวเรือนะครับ หัวคือทรงเรือหัวเรืออยู่ข้างนู้น
เอาเถอะที่ไหนกัน
เราลากง่ามหนังกระติกด้านท้ายมาตรงนี้คือท้ายแต่นี้เราจะปรับยังไงเดี๋ยวค่อยว่าแล้วแต่ความเป็นจริงก็คือด้านนู้นด้านหัวเพราะมันนอนลง
เราหมุนกลับคงยาก
หัวก็มาทางโน้นแล้วเดี๋ยวสะพานโค้งลุงมาโน่นไง เข้ามาโน่นไอ้ที่มันก็ห่างมาดิถึงหัวต้องมาเจอหัวก็สะพานโค้งลุงมาเนี่ยไอ้สะพานโค้งลุงนั่นแหละจะเป็นประตูเข้าในราชธานีเป็นประตูเอก ทางเข้าไม่งั้นมันยังมีทางเข้าอย่างทางเอกเลย ไม่ประตูเข้าบ้านลาดไอ้นี่มันทางข้างทางผ่าน ตลอดไปที่อื่นๆไอ้นี่มันตรงเข้ามาสู่ ประตูเข้าบ้าน ประตูโขลง เป็นถนนเข้าสู่หมู่บ้านเกาะราชธานีเข้าสู่เกาะราชธานีอโศก
เพราะท่านจะไม่ให้รถวิ่งในเกาะ
ผ่าก็มีแต่กล้วยท่า มีแต่กล้วยอ่ะ โอ้ยตอนนี้
จะมาเชื่อมรอยต่อ
โอ้ข้างหลังมันเป็นสะท้อนแสงอย่างนั้นน่ะ
ก็เดี๋ยวเรายิงไฟหน้าอยู่
สุดแล้วเนี่ย
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะอยู่ข้างบนรับรองไม่เสียของ มีหนูยักษ์เยอะ
มันบ่ตรงกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวเข้ามาขยับรอยเชื่อมค่ะ
อะไรไม่ตรงกัน
ไม่ตรงเนี่ยนะ หัวเนี่ย
ฉลองไหมครับ
ฉลอง
ฉลองไหมครับ
โอ้ยอะไรก็ได้วันนี้มันประหัตฉลองอะไรหรอ
ตอนนี้รายการ เบรกฟาสต์ไทย
โฟกาวก็เป็นกล้วยเราฉากก็เป็นกล้วย
อ๋อเขาจะจับวันนี้เลยเหรอ
ค่ะก็เดี๋ยวตั้งขึ้นมาค่ะ
แล้วข้างล่างไม่เอาไม่นั่นแล้วเหรอ
อ๋อไม่ค่ะนี่ก็สำรอง
อ๋อ เอาแล้วกล้วยไม่เน่าเหรอ
ก็ลงได้
โอ้แมสเอ้ย just one
นี่ฉากนี้ก็มี
สงสัยต้องเทปูนถนนเส้นนี้ เทปูนเป็นวงเวียน เป็นถนน เป็นถนนแกลน เป็นถนนแกลน ของบ้านลาดไม่งั้นมันนี่มีที่เลยนะ มันต้องทำข้างทางชายทางในโค้ง ไม่ต้องเข้ามาทางนี้อีกเพิ่มเข้ามาเนี่ยให้มีไหลทางมา สองข้าง นี่นะ เป็นวงเวียน12
กรกฎาคม
เอ้ยวงเวียนที่นี่วงเวียน37สิ22ไม่พอเราวงเวียน37
ไป37
37โพธิปักขิยธรรม
อ๋อไอ้นี่ถึงมงคล38หลายส่วน
<laughs> นี่เขาอุตส่าห์มาทำถนนมาทำไอ้ที่เดินตรงนี้ให้อย่างดีนี่โอ้โหปลอมซะเหมือนของจริงเลยเป๊ะเลย ดูดินะนั่นน่ะไอ้ stone house น่ะ ยังกับหน้าสัตว์ประหลาดอะไรสักตัวมีท้องตาด้วย โอ้ <laughs> เหมือนนกเขาแมวเนาะ
ตามันเล็กไป
นี่อีก10 ปี20 ปีไปหมดโอ้โหทะเลสาบเว้ย
โอ้ยน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว
ทะเลสาบ
ทำเรือดำน้ำ
ทะเลสาบ
ท่วมแล้ว
โอ้โห ทะเลสาบเว้ย สีข้างล่างน่าจะให้มันเข้มกว่าข้างบนเนาะ
ข้างบนซีดนะหรือว่ามันคนละสี
คนละสีมันต้องข้างล่างให้มันเข้มกว่าข้างบน
ไล่มานะ ดูข้างบนนะสี
ให้ตัวเรือนี่ให้มันสีเข้มกว่าข้างบน
ท้องเรือก็จะสีเข้มแบบนี้ สีดำๆ
ไอ้นั่น
โอ้ดำ
หัวมันแบะแล้วนั่นน่ะหัวมันหลุดแล้วนะ
ฮะ
หัวมันหลุดแล้วนะ
พระรามจะส่ง
แต่
ที่จริงมันหาเหล็กมายึดไว้ก็ดีอ่ะ มายึดไว้มันก็ปิแบะออกแบะออกเรื่อยเพราะว่าพวกนี้ดันไอ้นั่นไว้มันดึงพวกไอ้ไม้โค้งนี่อยู่ ไม้โค้งนี่มันดันออกมา